สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ วันนี้จะมาเป็นคำพยานค่ะ ก็คือรู้จักกับพระเยซูนะคะ รับเชื่อได้สี่เดือนแล้วค่ะ จากน้องชายนะคะ แล้วก็น้องชายก็พาไปเจอกับดรคมเอกนะคะ แล้วก็ตอนนี้ค่ะ ก้อยทำธุรกิจโฮมสเตย์อยู่นะคะ อยู่ที่จันทบุรีค่ะ ชื่ออโลฮาโฮมสเตย์เนาะ ก็ระหว่างวิกฤตที่เกิดช่วงโควิดขึ้นมา โฮมสเตย์ก็ต้องปิดปิดตัวลงอะค่ะ ก็ ก็ไม่ ไม่ได้ ไม่ได้เปิดเลย ตอนนั้นก็ ก็แย่กันหมดเลย ก็คิดกันอยู่ว่าเราจะไปทำมาหากินอะไรกันดีเนาะ แต่ก็พยายามปรับปรุงโฮมสเตย์ไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามทุกวันก็จะขอพร ขอพรพระเจ้าค่ะ ทุกวันเลย ขอพรให้ผ่าน ผ่านช่วงวิกฤตไปอ่ะ เปิดมาก็ขอให้มีลูกค้า มาเที่ยว ขอให้มีพนักงาน ที่เขาออกไปเนี่ยให้เขาช่วยกลับมา มาทำงานให้เราอะนะคะ ทีนี้ก็วันเวลาผ่านไปก็เปิดมาได้ประมาณสักช่วงหนึ่งก็น้องชายนะคะ ก็ได้พาดรคมเอกแล้วก็อาจารย์หน่อยเพื่อนๆที่ที่แคร์มาเที่ยวกัน อาจารย์ก็ได้มาอธิษฐาน มาอวยพรมาร่วมอวยพรอธิษฐานขอพรให้เราทุกคนในโฮมสเตย์เนี่ยค่ะ ก็ขอท่านในเรื่องธุรกิจของเราเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีมีลูกค้ามาเที่ยวนะคะ แล้วก็ขอพนักงานเพิ่มอีกแปดคนก็ได้มาเป็นสิบคนเลยค่ะ ได้เยอะมากนะ ก็มาได้ช่วยเราได้เยอะมากหายเหนื่อยไปเลยค่ะ แล้วก็อีกสองวันเนี่ยค่ะ ก็จะมีสาธารณสุขมาตรวจ เขาจะมาตรวจเกี่ยวกับเรื่องความสะอาดด้วยหนึ่ง แล้วก็ตรวจเกี่ยวกับเรื่องให้เราผ่านใบผ่านโรงแรม ว่าเราจะผ่านโรงแรมหรือรีสอร์ทไหม ก็คือจะยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง เราก็มีความกังวลว่าเราจะผ่านไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเราเป็นธุรกิจโฮมสเตย์เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย ก็ขออาจารย์อาจารย์หน่อย กับดรคเมกก็น้องๆก็ช่วยกันนะคะ อธิษฐาน ให้เรา แล้วก็อีกสองวันค่ะ เขามาตรวจก็คนมาเยอะมากเลยค่ะ คนตรวจมาเยอะมากก็มีความกังวลว่าเราจะผ่านไหม แต่พอตรวจไปตรวจมาเขาก็ให้เราผ่าน ทุกคนก็ดีใจแล้วก็เหมือนกับว่าแก้อีกนิดหน่อยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากก็ดีใจแล้วก็มีพนักงานมีอะไรตามที่เราขอทุกอย่าง เราก็เลยมีความรู้สึกว่าโอ้เนี่ยพระเยซูท่านท่านช่วยเรามากยกชู วันนี้ก็อยากมาเป็นคำพยานให้ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาฟังเข้ามาชมวันในวันนี้ค่ะ เอ่อว่าพระเจ้าท่านช่วยเราจริงๆเนาะ ขอให้ทุกๆคน เอ่อเชื่อในพระเจ้ารักพระเจ้า ค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ